โย เสียงอึงเลยครับผม <laughs> ได้ยินเสียงอึงไหมครับพี่น้อง นะ งอบ งาบ อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทางช่อง ลีถองจี Channel นะครับผมวันนี้พามาดูรถขนเครื่องเสียงครับพี่น้องนะฮะ บรรยากาศตกครับผมอึงร้องสนั่นหวั่นไหวเลยครับผม อันนี้เป็นรถ สี่ล้อนะครับผมการเกษตรแบบนี้เลยพี่น้องเหล็กทั้งคันเลยครับผม นะด้านหลังเดี๋ยวให้ดูกระบะกันก่อนนะนี่ครับผมล้อยางโอเคอยู่ครับพี่น้องนะนี่ครับผมแหนบ นี่ครับผม ราคา 60,000 ตอนนี้ผมอยู่ร้านทศพลนะครับผมอิเล็กทรอนิกส์ 62,000 บาจานรถ 62,000 ครับพี่น้องนี่ ใครหาอยู่ครับผมนี่จัดเลยครับผมนี่ดูครับ อันนี้มันเป็นเศษไม้นะครับพี่น้องนี่ครับ โบผมทำคลิปรถให้เลยครับผม นะ นี่ครับพี่น้อง สวยครับผมรับประกันคันนี้ 62,000 บาท เครื่องดีเซล4สูบครับพี่น้องนะ อาจารย์ทศพลขับมาประมาณ 80-90 โลมาแล้วครับผมนี่นะฮะเครื่องเป็นยี่ห้ออะไรครับนี่ นี่ครับผม อาจารย์เกียร์เกอร์อะไรใช้ได้ปกติเลยบ่ ปกติขับสบายเลยเนาะ ระบบไฟติดไหม ไฟหน้าไฟท้ายติดหมดเลย อ๋อไม่เป็นไรเนาะ นี่ครับผมมาถึง 62,000 บาทครับพี่น้องนะฮะราคาดีพระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับผม นี่นะฮะ ใครหาอยู่เด้อพี่น้องรีบจัดเลยครับผม นะครับผมเป็น แต่ถ้าเนี่ยถ้าทรงอีเตนจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องนะอีเตนไม่ใช่อีแตน <laughs> เอ้นะอีแตนกี่บาทนี่ลูกพี่ อีแตน100,000อ๋ออีแตนแพงกว่าบ่100,000นะครับคันนี้100,000นะครับผมนี่นะฮะอันนี้จะเป็นเครื่องคูโบต้านะครับผมใช่ไหมใช่เครื่องคูโบต้าไหมนี่ อ๋อไม่ใช่คูโบต้าอันนี้เป็นโกลเด้นโบอ๋อนะครับผม โอ้อันนี้100,000ครับผมอันนี้เป็นทรงรถแห่ครับผมนี่นะฮะมาแบบมืดๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนะอันนี้จะเป็น รถแห่ครับผมเป็นรถแห่เดิม นะครับแต่ตัวนี้มาใหม่ครับผมนี่นะฮะเครื่องยนต์4สูบครับพี่น้องนะครับผม ขับสบายเลยครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องของอะไรผมมองไม่เห็นครับพี่น้องนี่อ่ะพี่น้องดูเอาเองแล้วกันเด้อ นะครับ 62,000 บาทครับพี่น้องนะฮะใครมีเงินอยากเอาไปขับ ลุยในป่าในดงครับผมนะฮะขนของได้ครับผมนี่ นะครับสวยงามมากตัวนี้ มันดำไม่ได้เด้อพี่น้องนะครับผมนี่ต้องเอาไปแปลงกันเอาเองแล้วกันนะครับผมเอาไปขนเครื่องเสียงเนาะพี่น้องน่าจะเจ๋วนะผมว่าโอเคเลยนะฮะส่วนคันนี้100,000ครับพี่น้องนี่ นะ100,000ครับผมใครสนใจก็ทักมาหา พี่ทศพลได้เลยนะครับร้านทศพลอิเล็กทรอนิกส์นะคันนี้นี่โครงแห่เรียบร้อยเลยครับผมมีผ้าตรงผ้าเต็นท์เรียบร้อยนะครับเครื่องนี่ใหม่ล่าสุดเลยครับผมพี่แกถอยมาใหม่แต่ตัวนี้ สตาร์ทตึมขี่ได้เลยครับพี่น้องนะ62,000 บาทนะครับผม
เกียรติในการ
เจ้าเลย
เกียรติในการลูกค้า F ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับนี่เจ้าของร้านมัวแต่ยุ่งอยู่วันนี้
ครับผมมันจะเกียรติในการลูกค้า
อ๋อ
F ของ
ก็มันติดไปกับคลิปหนึ่งแล้วแหละแต่ว่า
ครับผม
ให้มาดูแบบง่ายๆเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องจะต้องไปรีดูก็เลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวผมแยกคลิปมาให้ดีกว่าก็คือจะเป็นรถ
ครับผม
ตัวนี้
โอ้ อย่างดีนะครับเล็กทั้งคัน
อันนี้ก็จะมีใบเขาเรียกอะไรนะเวลาเราซื้อก็จะมีใบการซื้อการอะไรให้ไหมเนาะ
ก็มีครับมี
มีให้เรียบร้อยเนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าคู่มือคงจะไม่มีหรอกมั้ง
คู่มือไม่มี
ไม่มีครับผม
ครับไม่ต้องห่วง
นะเพราะมันเป็นรถทรงคัน
จ่ายดังอยู่แล้ว
นะครับ ไปรับสายก็ได้ลูกพี่ไป เดี๋ยวเบอร์โทรผมลงใต้คลิปให้แล้วกันอันนี้ผมให้ดูโดยรวมเด้อนะครับใครที่หารถอยู่นะครับเหล็กทั้งคันเด้อพี่น้องนะสภาพยังสวยไม่มีผุนะครับผมมาดูรถเพิ่มเติมได้ที่อำเภอกระสังนะครับผมหลังโรงเรียน กระสังพิทยาคมนะครับผมแล้วก็ขับมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นวัดป่าอุดมธรรมครับผมนะฮะร้านพี่ทศพลเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับเบอร์โทรศัพท์ตัวนี้เด้อครับผม098813เนอะไม่ใช่หรอกมั้งเบอร์นี้ไม่ใช่หรอกพี่น้องนะฮะน่าจะผิด <laughs> เบอร์แปลกๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆครับผมนี่นะฮะโอ้มีกระป๋องเบียร์ด้วย นี่ครับผม นี่นะฮะ เจ๋วเลยครับผมนี่นะฮะใครหาอยู่นะครับผม สบายเลยครับพี่น้องนี่นะครับนี่ครับผม แจ๋วๆเลยครับผม แจ๋วๆเลยครับผมเดี๋ยวพยายามให้ดูโอ้นี่เหล็กเนี่ยครับพี่น้องเหล็กยังสวยอยู่เลยครับผมนี่ เดี๋ยวบอกว่าจะขี้เรไหมผมพยายามให้ดูทุกมุมเลยครับผมจะได้ง่ายนะครับผมนี่ นะฮะตัวล็อกตัวอะไรยังแน่นอยู่เลยครับผม กระบะก็กระบะเป็นไม้นะพี่น้องนะด้านในเป็นไม้แต่ว่าไม่มีผุนะครับผมไม้ยังสวยเลยเนี่ยเจ้าของเดิมเอาไปขนไม้ขนอะไรมาแต่ว่ารอบข้างนี่เป็นกระบะเหล็กนะครับเปิดได้ครับพี่น้องนะเปิดออกได้เลยอ่ะ นะถูกแพงผมไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องรถนี่ผมไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่า วันนี้ผมเอามาให้ชมให้ดูแล้วกันเอามาให้พี่น้องได้ตัดสินใจนะครับถ้าว่าบอกว่าถูกก็จัดเลยนะฮะแต่ถ้าบอกว่าแพงก็ คอมเมนต์สร้างสรรค์แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเพราะว่าพี่ทศพลแกก็ต้องเอามาทำกำไรนะครับแต่แกรับประกันครับผมแกเอากำไรน้อยนะครับแล้วแกก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะนะฮะในเมื่อมีคนเสนอขายมาอันไหนที่พอจับต้อง หมุนต่อกันไปก็ว่าตามนั้นแหละครับพี่น้องนะคอมเมนต์อะไรจะถูกจะแพงก็เอาที่เหมาะพอควรแล้วกันนะฮะชื่นชอบทักหาเลยเด้อมี2คันครับผมอีแตนคันนี้เป็นทรงโครงรถแห่นะครับ100,000 บาทครับพี่น้องนะเครื่องใหม่เอี่ยมเลยนะครับเฉพาะเครื่องนี่แกถอยมาใหม่เลยนะครับผมอันนี้ไม่ใช่เครื่องติดรถมานะครับตัวนี้เครื่องมือหนึ่งที่แกถอยมาเลยครับผมนูนยาวเฟื้อยแล้วครับแล้วก็ต่อออกมาอันนี้100,000ครับพี่น้องส่วนตัวนี้ ก็รายละเอียดตามนี้เลยผมไม่ได้เก่งเรื่องรถเด้อพี่น้อง ก็จะให้ดูโดยรวมแล้วกันนะครับว่าอันนี้ก็อาจจะมีคราบน้ำมันเยิ้มหน่อยเอาไปเปลี่ยนประกงไปกินเนาะพี่น้องเนาะไม่งั้นก็ขับทั้งอย่างนี้แหละผมว่าขับสบายเลยแหละนะครับเบาะก็เนี่ยครับผม เป็นเหล็กเด้อพี่น้องหาฟูกหาหมอนมารองตูดด้วยนะฮะไม่งั้นในริซิดวงกินแน่นอนครับผม <laughs> นะฮะนั่งเหล็กแบบนี้โอ้โหเมื่อยตายเลยนะครับผมนี่นะฮะส่วนด้านหน้าก็จะเป็น นี่ครับหม้อน้ำ มีใบพัดให้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หัวชงหัวฉีด ผมจะพยายามให้ดูโดยรวมนะครับไฟหน้าติดครับผมมีโอ้มีโลอะไรนี่สเตนเลสโค้งโอ้มีแบบ <laughs> นะฮะเหมือนตอนแรกนึกว่าธงชาตินะฮะนี่ครับผมไฟเฟยอะไรครบเซต นะฮะโอ้ขนเครื่องเสียงนี่สบายเลยครับพี่น้องแก้วเลยนี่ด้านบนครับผมนะฮะใส่เสียงกลางได้ด้านหลังใส่ตู้ครับผม very good เลยครับพี่น้อง 62,000 บาทครับพี่น้องนะฮะราคานี้จวดกันเลยเด้อนะฮะคงไม่ต้องบอกอะไรกันมากมายนะครับคลิปนี้มาแบบสั้นๆ มืดๆแล้วกันขอบคุณด้วยเด้อพี่น้องเด้อ